สวัสดีครับผม ต้นโซล่าจากหจก.พรเจริญ STW Tech นะครับผม วันนี้ขออนุญาตทำคลิปสักหน่อยครับ ตอนนี้เรา ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ บนหลังคาหรือโซล่ารูฟท็อปนะครับผม ตอนนี้เราก็ใช้อินเวอร์เตอร์ของ Solar Edge นะครับผม อันนี้นำเข้านะครับผม นะครับ อันนี้ของ Solar Edge นะครับผม ขออนุญาตก่อนนะครับผม ลักษณะการเข้าสายนะครับ main เราจะวิ่งมาจากรางนะครับผม จากตู้ AC ใบนี้นะครับผม จากตู้ MDB หรือ AC Controller นะครับผม วิ่งเข้ามาจ่ายที่ ตรงนี้นะครับผม มาจ่าย main ของอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ อีตัวนี้ก็จะมีไฟ 3 เฟสเหมือนกันนะครับผม เป็นระบบ high volt นะครับ ตัวนี้ ลักษณะอุปกรณ์ของมันจะมีอะไรบ้างนะครับ ของอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับผม จะมี surge กันฟ้าผ่าของ DC นะครับผม ตัวนี้เป็นselector switch on off นะครับผม จะมีลูกฟิวส์ วันนี้เราทำ3 string ครับผม ลักษณะ string ทุกตัวเราจะมีลูกฟิวส์นะครับ ฟิวส์ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3นะครับ ตัว4ตัวที่5ตัว6นะครับผม3 string นะครับ ลักษณะการเข้าสายนะครับผม กาวเราก็ลงให้เรียบร้อยนะครับผม กาวนี้เราจะ วิ่งมา จากตู้ main หลักของสำนักงานนะครับผม ตัวนี้กาวตัวนี้นะครับผม สีเขียวนี่คือกาวนะครับ ส่วนกาวแผ่นของหลังคาเราก็วิ่งลงมาต่างหากเลยนะครับผม เข้าไปที่กาวหลอดนะ ตัวนี้ ของโซล่าเอทนะครับผม ตัวนี้เราสั่งมาจากนอก เราให้ดูคร่าวๆนะครับ การเจาะ รางเพื่อใส่เคเบิลแกนระหว่าง string ทุกตัวนะครับผม ทุกเส้นนะ ไอตัวนี้ของเราจะมีสายสัญญาณ ตัวนี้จะเป็นสายชิว3คอนะครับ ส่งมาที่ตัวหม้อแปลงหรือตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับผม มันจะทำหน้าที่คล้ายๆว่าการ ระบบ for ไม่ให้ไฟย้อนนะครับ ตัวนี้คือในตัวของมันเองเลยนะครับ ตัวนี้เราสามารถดูผ่านมือถือได้เลย เพราะเราจะมีสายแลน Cat 6นะครับผมเข้า นะนี่อยู่ในตู้มาแล้ว มันก็จะวิ่งมานะครับ ที่ตู้ใบนี้ตู้ AC controller นะครับผม ตัวนี้ของ AC controller ก็จะมี surge เหมือนกันครับ กันฟ้าเหมือนกันครับ กันไฟย้อนนะครับ surge ตัวนี้ กันไฟย้อนนะ มี surge นะครับ อันนี้ก็จะมี เบรกเกอร์3เฟส2ตัวนะครับผม เป็นตัวดักไว้ก่อนนะครับ ของเราก็จะมี current นะครับ CT นะ3ตัวเหมือนกันนะครับผม จะมีลูกฟิวส์เหมือนกันนะครับผม ส่วน มอนิเตอร์มันก็จะมีบอกว่า ว่าไฟ ที่จ่ายไปหรือผลิตไฟได้เท่าไหร่ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับมอนิเตอร์เดี๋ยว on วันนี้เดี๋ยวผมจะ ทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ของเราจะมีบอกหมดเลยนะ L1 L2 L3 นะครับผมว่ามีไฟเข้ามาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับผมส่วนตู้ main ที่มาจากสำนักงานก็คือตู้ใบนี้นะครับผม ตู้ใบนี้นะครับตู้ main ใหญ่นะครับ จะมีตัวกล่องดำนะครับของ SolarEdge เหมือนกันตัวนี้จะมีทำหน้าที่ ไปหาอินเวอร์เตอร์เพื่อจะได้ดูว่าแผ่นแต่ละแผ่นทำงาน ตัวไหนเสีย ตัวไหนไม่ผลิตไฟ นะครับไอแผ่นไอกล่องดำตัวนี้หน้าที่ของมันนะครับแล้วมันก็จะบอกค่าของการผลิต ของพลังงานที่ผลิตลงมาจากแผ่นนะครับผมนะ ตัวนี้เรากำลังไวสายอยู่นะครับผมเราใช้ สายคอ CV นะครับผม นะตัวนี้ นะครับ ข้อมูลของเราก็มีคร่าวๆนะครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อ เบอร์โทร ใต้ลิงก์ของช่อง YouTube เลยนะครับผม งานช่างทั่วไปเพื่อความรู้นะครับผม หรือเราจะให้เราไปติดตั้งเนี่ยก็ เราก็แนะนำให้ได้นะครับผม เรื่องอุปกรณ์เรื่องอะไรเรื่องแบบนะครับ เราจะมาดู survey หน้างานการ survey หน้างานเรา survey หน้างานฟรีนะครับผมนะ บริการฟรีตัวนี้เราก็มี บริการหลังการขายคือ service ด้วยครับ นะครับผม เรามีประกันของเรา อายุของเราเนี่ยเราใช้ไออายุงานของเราเนี่ยไออายุของการสัญญาประกันของเราคือ นะ3 ปีนะครับผม ชุดเนี้ย3 ปีนะครับตู้ระบบไฟฟ้าส่วนแผ่นนี่อายุการใช้งานคือ25 ปีอยู่แล้วครับ25 ถึง 30 ปีนะครับ นะให้ดูลักษณะคร่าวๆนะครับผม ตัวนี้นะครับ ระบบของมันนะครับผม นะ ของเราจะมีลูกฟิวดักบนหลังคาทุกเส้นเลยนะครับผมทุก string นะครับ ข้อมูลตัวนี้มาจาก SolarEdge นะครับผม เราติดตั้งแต่ระบบ ของ SolarEdge อย่างเดียวครับ มาตรฐานครับตัวนี้ นะ โอเคนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมที่ติดตามนะครับผม สวัสดีครับผม